ครับ และดินแดนที่ผมจะนำท่านเข้าชมต่อไปนี้นะครับเป็นดินแดนของนะ ซึ่งได้ยินเสียงร้องนี้แล้วนะครับ กับการสะพือปีกแล้วทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่าง ผู้ชมรู้ไหมว่าผมนึกถึงอะไรนะครับ ผมนึกถึงสาธิตทองจันทร์โดยทันทีนะกาเอ้ยกาวาสนาของเจ้ากาดำนะทุกคนคงได้ยิน น่าจะเป็นดินแดนของ ประเภทสัตว์ปีกนะครับ โซนด้านนี้นะรู้สึกว่าสัตว์ปีกจะเยอะ นะครับ อย่างเช่นอีกานะหรือ พิราบแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอีกานะใหญ่ แก๊งอีกาดำนะแก๊งอีกาดำจะคุมที่นี่เขตนี้นะ เดี๋ยวเราขยับมาอีก โทษจ้าโทษโทษอู้เหยียบเด็ก โทษ100 บาทก็ถือว่าคุ้มมากนะครับที่เข้ามาสัมผัส บรรยากาศ ร่มรื่นนะ100 บาทนี่ไม่เสียดายนะครับไม่รู้สึกเสียดายเลยนะคุ้มค่ามากนะครับ มีเวลาว่างนะวันหยุด นะหรือไม่รู้จะไปไหนในวันหยุด นะครับก็เรียนเชิญ ทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมและสัมผัสนะ กับบรรยากาศและหมู่มวลสัตว์ หลากหลายประเภทนะครับ นะเรียนเชิญมาชม สัตว์ที่สวนสัตว์ ดุสิตแห่งนี้หรือว่าเขาดิน ในตำนานนะครับ ร้อยเดียว ร้อยเดียว นะครับก็ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศนะใบไม้สีเขียวๆนะครับ ซึ่งในที่ทำงานหลายคนนะก็ยากนะที่จะได้ชมและสัมผัส ส่วนใหญ่แล้วก็ บางคนบางสายงานก็จะเป็น นะครับ สูตรควันพิษหรือว่าอะไรงั้นหรือว่าออฟฟิศในสำนักงานนี่ส่วนใหญ่นะบรรยากาศสีเขียวๆนะ โอโซนธรรมชาติแบบนี้ก็ท่านคงจะหาได้ยากนะครับ หลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็คงจะหาว่า <laughs> ไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราเป็นการถ่ายทำนะฮะ ถ่ายทำ บันทึกภาพและเสียงนะครับแต่หลายๆคนงงๆนะเจอผมเอ้นี่ยืนพูดคนเดียว ไม่ใช่ <laughs> นะ ไปต่อ DEEJHE PHUONG สักอย่างนะไม่มีอะไรที่ต้องอายแล้วชีวิตนี้ <laughs> เดี๋ยวพอก่อน พอก่อน